สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้องchaiyoจะพักทำกับข้าวแป๊บนึงนะคะ วันนี้จะมาปลูกกล้วยค่ะ กล้วยน้ำไทยนะคะ ก็คือแยกหน่อมาเนื่องจากว่าหลังบ้านเนี่ยน้ำมันเยอะ พอหน้าฝนมาเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะท่วม แล้วก็พอดีไปดูหาข้อมูลมาเขาบอกว่าให้โรยปูนขาวไว้ด้วยนะคะ ที่หลุม ก้นหลุมของที่เราที่เราจะปลูกอะค่ะ มันจะช่วยป้องกันโรคได้นะคะ ก็เลยทดลองค่ะ พวกนี้เป็นหน่อกล้วยน้ำไทยทั้งหมดนะคะ ตอนซื้อหน่อมาครั้งแรกก็ไม่นึกว่าเขาจะขยายหน่อให้เราจนถึงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวิธีนี้จะทำให้เจริญเติบโตดีไหม กล้วยจะเป็นโรคหรือว่ามีหนอนหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เคยค่ะ ปกติคือที่ปลูกคือปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้มีความรู้อะไร อันนี้ทดลองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะพยายามแยกนะคะ เมื่อก่อนหน้านั้นก็คือล้มไปเยอะตอนลมแรงๆนะ ตอนนี้พอเราตัดต้นใหญ่ๆออกแล้วมันมีหน่อเราก็จะย้ายละ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมค่ะ หน้าฝนน้ำจะท่วมหลังบ้านนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ การย้ายหน่อกล้วยน้ำไทยนะคะ ซึ่งอยู่หลังบ้านค่ะ มีพื้นที่ไม่มากนะคะ ก็พอปลูกได้นะคะ เอาไว้กินแล้วก็ที่สำคัญเขามีสรรพคุณทางยาด้วยเนาะเมื่อสักสองปีที่แล้วก็มีเพื่อนๆใน YouTube นะคะ มาขอแบ่งซื้อก็มีขายไปบ้างแล้วค่ะ แต่ส่งยากมากเลยคือมันหนักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังแม่น้องchaiyoจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า กล้วยน้ำไทยเราโตเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ